รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธมานุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรายการส่องธรรมวันนี้ดิฉันรัตมณีกังวานไกลพร้อมทีมงานกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนั้นเดินทางไปที่ใดไปติดตามกันค่ะว่าบุญที่เราได้ทำนั้นได้ส่งผลหรือว่าเกิดประโยชน์อย่างไรต่อพระพุทธศาสนาบ้างติดตามกันค่ะ
ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงาน ขอจงมาเกิดขึ้นและมาเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ และขอทุกท่านจงปราศจากทุกโศกโรคภัยโรคโควิดซึ่งไม่มีพิษอะไรก็อย่าได้มาทำร้ายเราท่านทั้งหลายขอจงสูญสลายหายไปณกาลบัดนี้นะ เจริญพรวันนี้นะเป็นวัน ดีอีกวันหนึ่งที่เราท่านทั้งหลาย จะได้มารวมพลังรวมความสามัคคีกัน สร้าง บุญกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมี เพื่อจะได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จแม่ราชินีพันปีหลวงของเราพระราชินีในรัชกาลที่เก้านะ ในวันที่สิบสองสิงหาคมที่นั้นวันนี้เราท่านทั้งหลายก็ได้รวมพลังรวมความสามัคคีกัน มาสร้าง บุญกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีเพื่อจะได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลแด่พระองค์ท่านแล้วก็วันนี้ก็ได้ รับเกียรติจากท่านพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒกพันธ์พร้อมทั้งทีมงานท่านได้ มีกุศลศรัทธามาร่วมสนับสนุนส่งเสริมโครงการอุทยานการเรียนรู้ชุมชนณ ณอุทยานการเรียนรู้ชุมชนตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ซึ่งหลวงตาได้มาสนองโครงการ ถวายพระกุศลแด่สมเด็จพ่อของเรา มาเป็นเวลาถึงประมาณสี่ปีแล้วนะและโครงการนี้ก็ได้รับความอุปถัมภ์จากท่านพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒกพันธ์ ซึ่งท่านพร้อมทั้งทีมงานก็จะได้ สนทนาปราศัยกับญาติโยมท่านสาธุชนว่าเราจะมีโครงการอะไรทำอะไรกันบ้าง
ครับนมัสการพระเดชพระคุณครับ ท่านเจ้าคุณวัดหัวกระบือนะครับ ที่เคารพอย่างสูงครับ พร้อมทั้งสวัสดีท่าน พุทธศาสนิกชน ที่ร่วมบุญร่วมกุศลทุกๆท่าน วันนี้ โครงการของเรา มาเพื่อ หลักในวันนี้นั้นเป็นการ ถวาย กุศล นะแด่ พระบรมราชินีนาถ รัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่ง วันนี้นั้น เรามีการ จะทำบุญไถ่ ชีวิตโคกระบือ ซึ่งเป็นมหากุศลอย่างยิ่ง ที่ พวกเราชาวพุทธนั้น ถือว่าการ ให้ชีวิตแก่ สัตว์ ที่มีคุณประโยชน์กับสังคมนั้น เป็นบุญกุศลอย่างยิ่งอย่างหนึ่ง นะครับเป็น กุศลสูปสัมปทาส่วนหนึ่ง คือได้ทำ สิ่งที่เป็นคุณประโยชน์กับ ทั้งสังคม ทั้งพระศาสนานะครับแล้วก็เป็น มงคลกับตัวเราด้วย สำหรับชาวพุทธนั้น วันนี้ถือว่า ได้มา ทำในเรื่องของ สร้างบุญสร้างกุศล ให้เกิดแก่ พระศาสนาให้เกิดแก่ประเทศชาติ เราทั้งหลายก็ เป็นพุทธมามกะนะครับ ซึ่ง ทำสิ่งในสามประการที่เป็น พุทธโอวาท คือ ประการที่หนึ่งก็คือเราละชั่ว ทั้งปวง ประการที่สองเราสร้างกุศล ทั้งปวง อย่างในงานวันนี้นั้นในพิธีวันนี้นั้นก็คือเรื่องของ การบำเพ็ญกุศล ให้สมบูรณ์นั่นเอง แล้วก็ประการที่สามก็ เรามาทำจิตใจให้เรา ผ่องใส นะครับตามพุทธโอวาทให้พระธรรม สามประการของ พุทธศาสนิก ก็เป็นพระเดชพระคุณอย่างยิ่งที่ พระคุณเจ้าได้กรุณา ให้โอกาสพวกเรานั้นได้มาร่วมประกอบกุศลในวันนี้ ซึ่ง พวกเรานั้นได้อิ่มเอิบ ในบุญกุศลแล้วก็ จะได้ เป็นผู้ที่ ทนุบำรุง พระศาสนาแล้วก็ได้ถวาย พระเกียรติแด่สถาบันพระมหากษัตริย์โดย ทั่วหน้ากัน
ท่านได้รับฟัง การสนทนาปราศัยจากท่านหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒกพันธ์ ประธานมูลนิธิเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ คงจะได้ปรับเรื่องปีติยินดีว่าเราจะได้มีโอกาสร่วมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีร่วมกับท่านพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒกพันธ์ สืบต่อไปนะแล้วก็ต่อไปก็เชิญท่านภาสกรบัววิจิตรได้ สนทนาปราศัยกับญาติโยมท่านสาธุชนถึงเรื่องโครงการว่าเราโครงการเหล่านั้นมีอะไรที่จะให้ญาติโยมท่านสาธุชนได้มีโอกาสมาร่วมสร้างเสริมเพิ่มเติมบารมีสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีถวายแด่องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์อย่างไรบ้างก็ เชิญท่าน ภาสกร บัววิจิตร
ขอนมัสการนะฮะ พระคุณเจ้านะฮะเจ้าวาดวัดหัวกระบือ นะฮะแล้วก็ท่านพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์นะฮะและและขออนุญาตแนะนำทีมงานนะฮะก็ข้างๆผมเนี่ยนะฮะพี่ประกิตนะฮะ บุญบุญจรัสนะฮะแล้วก็ผู้การโซ่ผู้การสมศักดิ์นะฮะแล้วก็พี่กำนันยกมือไหว้เลยนะฮะครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ครับนะฮะด้านด้านซ้ายก็คือ สมพิษตนทานนะครับ ยกมือไหว้ท่านเลขาท่านชายต่อไปคือท่านธานีแตงจีนท่านผู้พิพากษาสมทบศาลแรงงานกลางท่านเป็น ประธานสภาองค์การลูกจ้างแรงงานไทยสุดท้ายสุดนะครับท่านอรวรรณ นะครับท่านอรวรรณนะฮะท่านการอรวรรณก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของเรานะฮะ มาจากกรุงเทพมากนะฮะประชาชนก็มาการเดินทางมาก็มีมาแล้วก็มีนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่นั่งข้างหลังก็หลายท่านนะฮะที่ปรึกษาประธานสภานะฮะวุฒิสภาก็นั่งข้างหลังมาเยอะครับข้างหลังมาเยอะและเดินทางมาเยอะนะครับที่นี่ก็ต้องขอกราบเรียนนะฮะท่าน ย้อนหลังสักนิดหนึ่งขออนุญาตนะฮะท่านพระคุณเจ้า วัดหัวกระบือเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่บางขุนเทียน เจ้าอาวาสพระคุณเจ้านี้ก็ได้สร้างวัดบางขุนเทียนเนี่ยเป็นที่ใหญ่โตนะฮะมีการศูนย์การเรียนรู้ของเด็กแล้วก็มีชาวบ้านไปทำมาหากินน้องๆนะฮะหลายคนก็ไปทำที่นั่นนะครับแล้วก็ปล่อย วัวก็ปล่อยกระบือปล่อยสัตว์เลี้ยงปลา ส่งชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยล่ำลือกันไปทั่วกรุงเทพ วัดหัวกระบือนี่อยู่บางขุนเทียนนะครับ ใครๆก็ไปเยอะแยะจะเป็นนักการเมืองไปอะไรเยอะแยะไปนมัสการท่าน ท่านเป็นพระที่ทรงปฏิบัติธรรม สร้างมนุษย์สร้างความดี นะฮะเราก็มีเยอะแยะที่มีธุรกิจที่นั่นนะธุรกิจที่ให้ชาวบ้านมาทำให้การการเรียนรู้นะฮะสร้าง ร้านร้านขนมอะไรอะไรก็แต่ที่ผมไปพบมานะฮะผมเป็นลูกศิษย์ท่าน แล้วท่านมีนิมิตหมายความความคิดของท่านว่าอยากจะทำที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้ นะฮะที่จังหวัดลพบุรี ที่เรามาวันนี้ก็คือมาช่วยกันสนับสนุนมาช่วยกันทำบุญนะฮะที่นี้คือศูนย์การเรียนรู้นะฮะที่จังหวัดลพบุรี นะฮะเมื่อมาที่นี่เนี่ยขออนุญาตนิดนึงก่อนจะเข้ามาที่เนี่ยผมพักมาพักก่อนหนึ่งวัน นะฮะเราก็เดินทางขออนุญาตคุยที่เดียวก็เดินทางมาใกล้ๆเนี่ยทานข้าวก่อนเพราะว่าทางนี้อาจจะเป็นเที่ยง ก็คุยจากพาชาวบ้านก็มาทานอาหารเนี่ยข้างๆวัดเนี่ยบอกโอ้ยินดีจังเลยโอ้มีวัดมาอยู่ที่นี่แล้วได้ยินได้ยินข่าวว่าเจ้าวาด นะฮะท่านเป็นพระคุณเจ้าที่ปฏิบัติธรรมมาโดยตลอด นะฮะทุกคนรู้จักกันหมดทั่วประเทศหลายประเทศ ลูกหลานผมที่อยู่ต่างประเทศก็บอกยังไงดีอยากจะทำบุญกับหลวงพ่อจังเพราะคนไทยเนี่ยมันก็อย่างว่านะฮะดีทุกอย่างโควิดแล้วก็ไม่เป็น อะไรนะฮะแล้วเราก็ดีนะฮะทุกอย่างประเทศไทยดีหมดใครๆอยากเข้าประเทศไทยทั้งนั้นหลวงพ่อก็ทำศูนย์การเรียนรู้นะทีนี้เพื่อจะให้มีขยายก็เรียกเป็นสาขา นะฮะหลวงพ่อก็ว่าถ้าใครเนี่ยนะฮะเมื่อได้รับฟังวันนี้แล้วจากรายการนะต้องขอบพระคุณรายการช่องห้าด้วยนะครับขอบพระคุณผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านแล้วขอบพระคุณชาวบ้านที่นี่แล้วก็ขอบพระคุณ ที่อยู่ต่างประเทศคนไทยนะฮะหรือศาสนาใดก็แล้วแต่ที่อยากจะร่วมบุญนะฮะการถ่าย ถ่ายโคกระบือนะฮะหรือทำบุญกับทางวัดเพราะหลวงพ่อเนี่ยเขาจะจัดทำเนี่ยถ้าเรามีโอกาสจะฝากท่านด้วยถ่ายให้หน่อยนะฮะถ่ายดูหน่อยเนี่ยแต่แถวเนี้ยท่านเอาจากโอ้โหรกร้างนะฮะเป็นป่าทำเป็นวัดนะฮะทำเป็นวัดนะฮะแล้วก็มีชาวบ้านมาเช้าๆวันหน้าจะมีการทำบุญทำทานท่านเอ้ยคนเราเนี่ย เกิดมาเนี่ยฮะเกิดแก่เจ็บตายไม่นานก็ตายกันหมดแล้ว นะฮะเอาบุญดีกว่าฮะท่านบุญแล้วเราก็ได้มีโอกาสได้มีพระนะฮะมีมีพระที่ดีมีพระคุณเจ้าที่ดีถ่ายโคกระบือแล้วจะขุดคลองนะทำบ่อถ้าให้โคกระบือได้มี มีน้ำทาน นะฮะมีน้ำกินเอาง่ายๆคนภาษาเราก็เรียกมีน้ำกินนะครับความเป็นอยู่เป็นสุขคนไทยเราเนี่ยเมื่อมีธรรมะเข้ามานะท่านเอ้ยทุกวันนี้เห็นไหมล่ะฆ่ากันมั่งอะไรกันมั่งนะฮะตอนนี้ก็จะเลิกท่านมาโปรด นะฮะขออนุญาตเหมือนขออนุญาตครับอาจจะพูดสูงไปก็เหมือนพระเจ้ามาโปรดท่านมาโปรด มาโปรดสัตว์หรือโปรดมนุษย์นะฮะให้ทำเป็นความดีนะฮะทำเป็นความดีสร้างคุณธรรม นะฮะแล้วก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เป็นสิริมงคลของคนไทยทั้งชาติ นะครับที่พระพันปีหลวงแม่เรานะฮะจะมีโอกาสทำบุญวันนี้ ท่านเจ้าวาดก็แนะนำพวกเราหลายคนเนี่ยฮะมีทั้งผู้ใหญ่บ้านมีทั้งผู้การโซ่ผู้การสมศักดิ์นะฮะแล้วก็ท่านที่อยู่อยุธยาพี่ชายพี่ประกิตนะฮะก็ช่วยกันทำคนละเลอะคนละเล็กคนละน้อยนะฮะครูพรพรไพศาลก็มาช่วยถ่ายทำน้องๆหลายคนเนี่ยที่เห็นได้สวยนี่กับลูกศิษย์ทั้งนั้นนะฮะ นะมาทั้งนั้นเลยทุกคนมากันหมดแล้ววันนี้ก็ขออนุญาตนิดนึง พอคุยเสร็จแล้ว ท่านก็พูดถึงธรรมะท่านชายก็พูดถึงเรื่อง หมายถึงว่าสิ่งสูงสุดนะฮะในราชวงศ์จักรีเรียนเชิญนะท่านผู้พิพากษาธานี แจงตีนะฮะขออนุญาตเป็นเป็นเกียรตินะฮะ
กราบนมัสการท่านเจ้าวาดวัดหัวกระบือนะครับ ท่านชาย พลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์นะครับ ครับ ผมในวันนี้ก็มีโอกาสมาร่วมทำบุญกับ ท่านเจ้าวาดนะครับ ก็เดินทางมาแต่เช้า นะครับ ได้นั่งคุยกันกับผู้ใหญ่หลายๆท่านที่อยู่ที่นี่ก็บอกว่า ตอนนี้ที่นี่ มี สามร้อย สามร้อยไร่ เพื่อเป็นที่ปล่อย วัวควายที่ไถออกมาจากโรงฆ่าสัตว์นะครับ แล้วก็มาแจกชาวบ้าน ครับ แจกทั่วประเทศนะครับแจกทั่วประเทศก็ได้ข่าวดีจากท่านเจ้าอาวาสว่า วันที่สิบสอง สิงหาคมซึ่งเป็นวัน แม่ นะครับก็จะมีทีม ประชาชนกลุ่มหนึ่งนะครับจากภาคอีสานมารับ วัวที่วัดหัวกระบือนะครับ ก็ เพื่อ ให้คนยากคนจนนำวัวไปเลี้ยงนะครับท่านท่านปรารถนาว่าห้าม เอาไปฆ่าห้าม คือตายเนี่ย ต้องแจ้งมาทางวัดว่าตายด้วยสาเหตุอะไร ถ้าตายด้วยการฆ่าต่อไปสัญญาอาจจะต้องบอกว่าท่านมีความผิดนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาท่านเจ้าวาดก็ กังวลนะครับประชาชนเอาไปแล้วไม่มีสัญญงสัญญาเอาไปแล้วก็ นำวัวไปฆ่าไปฆ่าไปแกงกินกันนะครับก็ ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมทำบุญกับ ท่านนะครับในวันนี้และโอกาสต่อๆไปก็ พี่น้องประชาชน แถวตำบล วังเพิงนะครับที่นี่วังเพิงนะครับก็ ฝาก ที่นี่ไว้ด้วยนะครับว่าต่อไปนี้ก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้และเป็นวัด ที่มีพระมาจำอยู่ที่นี่นะครับทำบุญ มาทำบุญมาทำอะไรเดินทางสะดวกนะครับเดินทางเข้ามาสะดวกมากนะครับก็ฝาก ประชาชนในแถบนี้นะครับจังหวัดลพบุรี และจังหวัดข้างเคียงนะครับ ต่อไปประชาชนอาจจะมารับวัวควายที่นี่นะครับซึ่งเป็น เป็นศูนย์ที่ท่านเจ้าวาดจะต้องเอาวัวควายมาไว้ที่นี่นะครับจะต้องขุดสระขุดอะไรทำสนามหญ้าไว้ให้วัวควายนะครับก็ฝากประชาชนจังหวัดลพบุรีด้วยครับ
ท่านธานี แตงจีนท่านเป็นผู้พิพากษาสมทบนะฮะและเป็นประธานสภาองค์การลูกจ้างแรงงานไทย นะครับวันนี้ก็รู้สึกทุกคนมาผมเห็นยิ้มแย้มแจ่มใสนี่คือสาขาสองนะครับคือพรรคพวกนะฮะที่ผมไปต่างประเทศบ่อยเนี่ยเขาก็บอกว่าท่านภาสกร ผมอยากจะ ทำบุญกับหลวงพ่อ นะฮะเพราะข่าวดังไม่หมดครับหลายประเทศบอกอยากทำบุญกับหลวงพ่อไม่ไม่ทราบจะทำยังไงหรือยังไงหมายเลขบัญชีอะไร นะฮะตรงนี้สำคัญที่สุดเดี๋ยวต้องให้หลวงหลวงพ่อบอกก็กราบขอบพระคุณพี่ประกิตนะฮะผมผมฝากด้านด้วยนะฮะฝากดูแลท่านผู้การคนลพบุรีนะครับอ่ายังไงก็ช่วยดูแลด้วยพี่ครับคนลพบุรีชาวบ้านลพบุรีนะฮะทั้งหลายนะฮะที่อยู่ที่นี่และชาวบ้านอ่าอ่าที่นี่แล้วทั่วๆไปโดยเฉพาะท่านผู้ว่าพี่ อ่าน้องภาสกรนะครับผู้ว่าจังหวัดอ่าอ่าลพบุรีครับครับผมเคยไปกราบพี่พี่ครับยังไงฝากดูแลด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมทำบุญด้วยกันครับบัญชี
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน <coughs> ญาติโยมท่านสาธุชนก็ได้รับการสนทนาปราศัยจากท่านภัทรกรบัววิจิตรไปแล้ว แล้วก็ท่านก็ได้ <coughs> สนับสนุนโครงการ บุญนำน้ำใจไปสู่ชุมชนหรือว่าโครงการอุทยานการเรียนรู้ชุมชน ที่อุทยานการเรียนรู้ชุมชนที่ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ฝากญาติโยมท่านสาธุชนชาวลพบุรีแล้วก็ชาวบ้านใกล้เรือนเคียงด้วยนะสร้างกุฏิปฏิบัติธรรมสร้างอุโบสถซื้อที่ดินนะสถานที่นี้นะเพื่อจะได้ เป็นสถานที่ที่ทดลองการเกษตรสนองโครงการของสมเด็จพ่อของเราเรื่องโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะณอุทยานการเรียนรู้ชุมชนที่นี้นะหรือว่าท่านที่มีความประสงค์จะสร้างอุโบสถวัดหัวกระบืออ่าเป็นอุโบสถไม้สักสามชั้น เนื้อที่สี่ร้อยตารางวานะเป็นอุโบสถที่สูงเด่นเป็นสง่าสวยงามเฉพาะตัวอาคาร สี่ร้อยตารางวาคือหนึ่งไร่นะ สามชั้นแล้วก็ยังมีห้องใต้ดินนะขณะนี้ก็เทคานด้านบนแล้ว
ผม <coughs> มาสัมผัสที่นี่มันเป็นบรรยากาศธรรมชาติเชิญชวนให้กับสาธุชนประชาชนในพื้นที่และนอกพื้นที่ ซึ่งวัดนี้อุทยานนี้ไม่ไกลจากกรุงเทพมากเพียงร้อยกว่ากิโลนะครับ แล้วก็เดินทางสะดวกเป็นวัดที่กำลังพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ของอุทยานการเรียนรู้ ของจังหวัดลพบุรี ก็อาจจะเต็มไปด้วย โคกระบือในอนาคตข้างหน้าที่จะมาที่นี่เป็นทุ่งหญ้าที่สวยงามทางด้านหลังนะครับ ถ้าเข้าไปแล้วนี่จะสวยงามมากเป็นทุ่งหญ้า ซึ่งเป็นเขาติดลงไป <coughs> อยากเชิญชวนสาธุชนทุกท่านประชาชนได้มาสัมผัสบรรยากาศนะครับ ที่เป็นธรรมชาติจริงๆ ที่นี่ที่ผมมาสัมผัสแล้วหลายวันที่มาอยู่ที่นี่นะฮะก็ขอเชิญชวนสาธุชนและประชาชนทุกท่านได้เดินทางมาอุทยานการเรียนรู้ของหลวงพ่อวัดหัวกระบือ ซึ่งเป็นปอดกรุงเทพแห่งใหม่ ซึ่งควรจะมามามาสัมผัสวัดหัวกระบือสาขาวัดหัวกระบือนี้ฮะผมได้ นำเครื่องจักรนะฮะกับพร้อมกับพี่ประกิต นุจรัตน์นะได้นำเครื่องจักร นะได้มาพัฒนา สถานที่ต่างๆ ซึ่งหลวงพ่อได้ได้มีความประสงค์ว่าอยากจะทำนู่นทำนี่ ก็ตอนนี้เรากำลังจะนำเครื่องจักรเข้ามาอีก เพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สมบูรณ์แบบที่หลวงพ่อต้องการจะเป็นว่าแหล่งน้ำ หรือว่าสาธารณูปโภคต่างๆ ซึ่งตอนนี้วัดกำลัง ประสบปัญหาในเรื่องน้ำซึ่งซื้อต้องซื้อน้ำใช้ และตอนนี้เครื่องจักรก็จะนำเข้ามาเรื่อยๆครับ
ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนก็ได้การรับการทักทายปราศัยจากญาติโยมสาธุชนหรือว่าผู้ได้ได้มาร่วมกันสนับสนุน โครงการอุทยานการเรียนรู้ชุมชนหรือว่าการไถ่ชีวิตโคกระบือถวายพระกุศลแด่ ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์แล้วก็โคกระบือนี้ก็ จะได้มอบ วันที่สิบสองสิงหาคมวัน สมเด็จแม่ก็จะได้มอบให้กับโครงการของที่ท่านผู้การที่ ฮะ วันที่ สิบสอง สิงหาคมเป็นวันแม่คือทุกๆวันสำคัญของ ราชวงศ์จักรีวันสำคัญของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระราชินีสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบวันเกิดหลวงตาทุกครั้งเราก็จะมีการมอบโคกระบือให้กับหน่วยงานทหารต่างๆไปดูแลรักษาแต่ว่าคราวนี้ทางท่านพัฒกรบัววิจิตรก็จะขอไปอนุรักษ์ไว้ที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะอำเภอหนองกี่ก็จะมี การทำสัญญากันว่าจะต้องรักษาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะฮะว่าทุกคนเอาไปแล้วต้องดูแลรักษาไม่ใช่เอาไปแล้วได้รับไปแล้วโยมแม้แต่ได้รับจาก ของปศุสัตว์ที่จัดกันทุกครั้งตามวัดวารามต่างๆรับไปแล้วโยม เอาไปขายตลาดนัดโคกระบือนะอันนี้เป็นเรื่องที่เป็น มีมาจริงๆเพราะหลวงตาเนี่ยจะได้สนิทชิดเชื้อกับเจ้าหน้าที่ ปศุสัตว์เพราะต้องไปที่วัดเป็นประจำไปดูแลเรื่องโคกระบือเรื่อง การฉีดยาดูแลรักษาก็ถามถึงว่าถึงเรื่องโครงการอย่างเนี้ย มีการนำไปขายจริงไหมหรือไม่ประการใดท่านยอมรับว่าเป็นจริงๆแม้แต่จะปฏิญาณต่อหน้าพระบรมฉายาธิลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ยังเอาไปขายที่พูดได้อย่างนี้เพราะอะไรหลวงตาได้ถ่ายจากโรงฆ่าสัตว์มาแล้วโยมมอบให้ไปแล้วเสร็จแล้ว ทางโรงฆ่าสัตว์พระหลวงตาจะสั่งโรงฆ่าสัตว์ว่าถ้ามีกระบือเผือกโปรดอย่าได้ฆ่าขอให้แจ้งมาที่วัดกระบือทางวัดจะไปช่วยชีวิตไว้ เมื่อไปถ่ายไปช่วยชีวิตมากลับไปเจอกระบือตัวเดิมที่เราได้เคยถ่ายมาแล้วก็มอบให้ไป แต่จริงๆหลวงตาจำไม่ได้กลับมาถึงวัดพระบอกอ้าวนี่หลวงตานี่ควายของเราเพราะควาย ผู้เลี้ยงเขาจะตั้งชื่อชื่อนั้นชื่อนี้ เขาจำได้ว่า เขาเคยอยู่ที่นี่แล้วเขาชื่ออย่างนี้นะกิจกรรมวันนี้ก็จะมีการทอดผ้าป่า สมทบทุนในการใช้จ่ายเรื่องขุดสระนะขุดสระน้ำสำหรับใช้ อุปโภคบริโภคทั้งพระสงฆ์องค์สามเณรที่อยู่ที่นี่ทั้ง วัวควายและประชาชนคนทั้งหลายแถวถิ่นย่านบ้านนี้ เมื่อขาดน้ำจะได้มาเอาน้ำสถานที่นี้ไปใช้อุปโภคบริโภคกันนะเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อประประชาชน แถวถิ่นย่านบ้านนี้นะชาว ลพบุรีแถวถิ่นย่านบ้านนี้จะได้อาศัยน้ำณสถานที่นี้ไปใช้อุปโภคบริโภคขณะนี้ ภาวะแห้งแล้งเกิดทั่วทุกหนทุกแห่งนะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรเดือดร้อนมาก เพราะปลูกพืชทันธัญญาหารไปแล้ว เสียหายสูญสลายหายไปในพริบตาแล้วก็ต้องปลูกใหม่ฝนไม่ตกลงมาน้ำไม่มี การเกษตรเสียหายฉะนั้นก็ขอฝากเราท่านทั้งหลายมาร่วมกัน สนับสนุนการขุดสระนะสระลูกนี้ก็คงจะประมาณสักสาม สาม สามไร่โดยประมาณแล้วก็ตั้งใจว่าจะขุดทางด้าน ติดกันท่าอำนวยคลังผาอีกประมาณสักห้าไร่เพื่อประชาชนคนหลายจะได้ มานำเอาน้ำที่นี้ไปใช้นะอุปโภคบริโภคหรือการเกษตรอะไรก็ตามถ้าขาดน้ำมาสามารถมานำไปใช้ได้เราเป็นสถานที่ที่เป็นสาธารณประโยชน์นะตรงนี้ทำเป็นสาธารณประโยชน์ไม่ใช่ทำเพื่อหลวงตาไม่ใช่ทำพระเพื่อพระองค์ใดองค์หนึ่งไม่ใช่ทำเพื่อใครคนทำเพื่อประชาชนคนแถวถิ่นย่านบ้านนี้นะก็ขอฝากนะพวกเรามาร่วมกัน
สาธุครับ
นะฮะแล้วก็
สาธุสาธุสาธุ
<coughs> แล้วก็จะปลูกต้นโพถวายพระราชกุศลแด่ราชวงศ์จักรีทุกองค์นะก็เชิญท่านมาร่วมปลูกต้นโพถวายพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระราชินีพันปีหลวงสมเด็จแม่ของเราสิบเอ็ดตุลาคมเชื้อเชิญเจริญพร มาร่วมกันทอดกฐินสามัคคีณอุทยานการเรียนรู้ชุมชนแห่งนี้นะ โดยมีท่านพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์ท่าน มีกุศลศรัทธารับเป็นประธานในการทอดกฐินสามัคคีณอุทยานการเรียนรู้ชุมชนแห่งนี้ในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดตุลาคมก็ในท้ายที่สุดนี้เกล้าพร้อมทีมงานท่านพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์แล้วก็ทีมงานทางซ้ายขวาและประชาชนคนทั้งหลายณสถานที่นี้หรือว่าชาวจังหวัดลพบุรีทั้งหมดก็ขอ กราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณสถานที่นี้หรือว่าจังหวัดลพบุรีซึ่งมี เจ้าพ่อพระการเป็นศาลเจ้าพ่อพระการเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนคนทั้งหลายชาวลพบุรีเคารพสักการะบูชานับถือและเป็นที่พึ่งทางใจขอจงอัญเชิญท่านจงมาแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกองค์ขอจงแผ่บารมีให้พระองค์ทรงมีพระบรรณมัยแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานขอพระองค์ทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้และญาติโยมท่านสาธุชนที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท ไม่ขาดสติตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยและขอจงแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงขอจงมีความเจริญรุ่งเรืองและร่มเย็นอยู่ในร่มเงาพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงาน จะมุ่งจะหวังประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดถ้าหากว่าเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยสิ่งที่ควรและไม่เหลือวิสัยแล้วก็ขอความปรารถนาของทุกๆท่านนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ และจงพลันสำเร็จสมดังความปรารถนาจงทุกประการเทอ
สาธุ
ญ ขอเจริญพร
สาธุ
สิบนิ้ววันทามาบอกบุญ เอ่ย สิบนิ้ววันทามาบอกบุญเรียนเชิญคุณคุณ พี่น้องทั้งหลายมาทำบุญกับ หัวกระบือเราไว้ ร่วมมือร่วมใจ ร่วมกันทำบุญ
พระครูวิบูลย์พัฒนกิจขอบอกญาติมิตรนะว่าไม่มีเงินทุนจึงเรียนสาธุชนร่วมสร้างผลบุญช่วยปัจจัยเกื้อหนุนเงินทุนด้วยกัน
ร่วมสร้างอุโบสถจตุรมุขไม้สัก ให้งามยิ่งนัก ทั้งหมดสามชั้น อยากให้โครงการสำเร็จดังฝัน เพื่อใช้ในการพิธีของสงฆ์วัดหัวกระบือนี้เก่าแก่นักหนา เพราะได้สร้างมาสองร้อยเจ็ดสิบหกปีตั้งแต่พศสองสองแปดหนึ่งนะสี ก็ย่อมจะมีสิ่งชำรุดทรุดโทรม
สร้างเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาหลักฐานมีมา นานาเทธม วันนี้จะสร้างโบสถ์อีกนะโยมจะต้องสะสมมาเงินทองมากมาย
ก็ต้องอาศัยพี่น้องทุกคน เราสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายช่วยสร้างให้เสร็จ สำเร็จดังหมายช่วยเหลือปัจจัย สร้างโบสถ์หลังนี้
บุญเหลือล้น กุศลมหาศาลเรามาร่วมกันสร้างทานบารมีปิดทองหลวงพ่อโต นิมิตหมายดีลานบุญวัดมีไทยชีวิตโคกระบือวัดหัวกระบือบางท่านสงสัย ว่าอยู่ที่ไหนคอยเฝ้าใต้ถามอยู่ซอยเทียนทะเลสิบเก้าแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกทม
เบอร์มือถือศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์หลวงพ่อรอสายทุกวัน
บอกกล่าวย้ำท้ายเชิญพี่น้องทั้งหมดร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือด้วยกันโบสถ์จตุรมุขไม้สักสามชั้นให้สำเร็จดังฝันข ออนุโมทนา
ขอบพระคุณสำหรับเสื้อผ้าจากร้านสุพยาลักษณ์ค่ะ ร้านสุพยาลักษณ์นั้นเป็นอีกหนึ่งที่เป็นความร่วมแรงร่วมใจในการถ่ายทอดเรื่องราวของวัฒนธรรมดีๆ ผ่านการแต่งกายแบบไทยแบบนี้ และรัตมณีกังวานไกลลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ